สวัสดีจ้าข้าวจีมาและจ้า วิ่งแค่นี้เหรอ พี่จะวิ่งแค่นี้เหรอ พาน้องวิ่งไป โมพาพาพี่เขาวิ่งไงโม ไปทางนี้ดิ ไปวิ่งดิ ไปวิ่งดิ ไปเร็วๆ ตัดมาที่ ดุกดุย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  ดุกดุยดุกดุย ถุงทอง ถุงทองมาเหรอ ถุงทองมาเหรอ ถุงทองอยู่ไหนอะถุงทองอะ ถุงทองอยู่ไหน ไม่มีถุงทองเลย โม่ ถุงทองอยู่ไหน ไม่มีถุงทองเลย นี่เพนนางจอบอย่างนี้ นี่เพนนางจอบถุงทองป่ะ ถุงทองมันเคยปีนต้นมะพร้าวนี่แหละ ถุงทองก็คือกระรอกนะคะมันจะมีกระรอกอยู่ตัวหนึ่ง สีเหมือนพี่จีเนี่ย หางก็เหมือนกันเลย ชอบปีนต้นมะพร้าว แล้วก็โดดมาต้นมะม่วง แล้วพี่จีพี่แผนก็จะวิ่งไล่ทีเนี้ย ไม่มีละ ดุกดุยดุกดุยดุกดุย อุ๊ย ดูตีนิโม่ดิทีเนี้ย แล้วผู้ปกครองก็ไม่พาไปอาบน้ำสักที ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไปเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย